ครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูนะครับรถที่จะถูกปล่อยออกไปทั้งหมดในวันนี้นะคันนี้ที่เราเห็นนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่มีรูปทรงความสปอร์ตแล้วก็เร้าใจมากๆเลยทีเดียวคันนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวเกรดเริ่มต้นนะถึงจะเป็นเกรดเริ่มต้นได้ก็จริงแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆออปชั่นไม่เริ่มต้นนะโอ้ยท็อปนี่ยังอายเลยนะครับเจ้าคันนี้จะเป็นตัว Mu X เกรด Active นะครับซึ่งสีที่เราเห็นก็จะเป็นสีมาใหม่ในรุ่นนี้นะเพราะว่าปกติเจ้ารุ่นนี้มันจะไม่มีสีนี้นะสีนี้ก็คือจะเป็นสีขาวมุกนั่นเองเห็นไหมเวลาโดนแสงเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดมุกข้างในนะครับจะมาในโทนสีเงินนะโอ้สวยมากๆคันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนั่นเองราคาเงินสดของ Mu X คันนี้ก็จะอยู่ที่ 1,131,000 บาทอันนี้รวมสีขาวมุกแล้วนะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED มีไฟ daylight มาให้เรียกได้ว่าโอ้โหหน้าตาเขานี่คมจริงๆถ้าเป็นคนก็ลูกครึ่งนะหน้าคมมากๆเลยนะอันนี้ก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้า2ชั้นนะครับก็เป็นกระจังหน้าสี two-tone นั่นแหละนะครับเจ้าเขี้ยว2เขี้ยวที่อยู่ด้านล่างจะเป็นสีเทาด้านบนจะเป็นสีดำเงาขาดไม่ได้นะครับสำหรับโลโก้ของ Isuzu ของเรานะครับก็เป็นสีโครเมียมเรียกได้ว่าหรูหรามากๆโอ้ตอนเช้าแดดแรงจริงๆเลยนะครับอันนี้นะก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบมากๆนะสำหรับเจ้า Mu X คันนี้เบรก ABS นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันเห็นไหมนะครับถึงจะเป็น ตัวเริ่มต้นแต่ฟังก์ชันนี้ไม่เริ่มต้นเลยนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัว Max หล่อๆจากโรงงานขนาด 17 นิ้วนะ Max มา ในโทนสีบรอนซ์เงินเรียกได้ว่าโอ้โหดูสวยงามดูแพงมากเลยนะอันนี้ก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวยางดันลอบนี่เบอร์ยางที่ใช้นะครับก็จะเป็น 255 65 18 นั่นเองนี่ไอ้17 17 นี่ระบบกันสะเทือนนะครับจะเป็นคอยสปริงทั้ง4ล้อบันไดข้างถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของเขาพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าได้ นั่นประตูไว้ไหมโอ้ล็อกนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันเอ้ยพี่ต่ายเคยถ่ายดูแล้วคันนี้ไปตามดูได้นะครับภายในห้องโดยสาร จะเป็นคันแรกอันนี้ก็จะเป็นของเซลล์หนึ่ง ส่วนมากเนี่ยครับรถที่สั่งก็จะเป็นของบุรีรัมย์พานาสิทธิ์นะถ้าจำไม่ผิดเป็นลูกค้าที่ซื้อเยอะมากๆไปดูอีก1รุ่น1คันนะครับก็จะเป็นคันนี้นี่เองเป็นของพี่ต่ายนะครับเป็นของน้องสุดใจ FC จากน้องกี่นะครับรถที่น้องสุดใจใช้ก็จะเป็นเจ้าตัวแคปโฟ 1.9 เกรด S เกียร์อัตโนมัติสีบรอนซ์เงินราคาอยู่ที่ 733,000 บาทราคาแค่ 730,000 แต่ว่า ได้สีบรอนซ์เงินแล้วก็ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติมาด้วยคันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กเท่ๆของเจ้าตัว N5 ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของเขาแล้วนะตัวนี้ก็หน้ากว้าง 8.5 หลัง 8.5 โอ้โหเรียกได้ว่าดูสวยดูหล่อกันนานๆเลยทีเดียวไม่เบื่อเนาะ นี่ จะพี่ต่ายให้ดู โอ้ยตอนเช้ารถเริ่มเยอะละนี่ครับ ก็โอ้มันสวยจริงๆนะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่พี่ต่ายโอ้ยถ้าไม่มีตังเอาไอ้พวกที่มันแพงๆกว่านี้ตัวนี้ก็ได้วะเนาะ <laughs> นะไฟหน้านี่ก็เป็นไฟหน้าที่สวยมากๆพี่ต่ายชอบไฟหน้าแบบนี้แหละไฟหน้าแบบ multi-reflector หรือว่าไฟตาเพชรพี่ต่ายว่ามันดูสวยดี โอ้สุดยอดจริงๆอีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็น FC ที่อยู่อำเภอเมืองนี้แหละนะก็คันนี้ก็จัดอยู่ในรุ่นที่ขายดีมากๆแล้วก็คิวรอเยอะมากเลยนะตอนนี้ที่เช็คดูล่าสุดก็ซัดไปแล้วนะครับ 40-50 คิวก็รอกันต่อไปเนาะเดือน 2 เดือน 3 เดือนก็รอไปเถอะจะได้รถขับนะคันนี้นะครับเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z สีขาวมุกเกียร์ธรรมดาราคาเงินสดของเจ้าคันนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับถูกปรับขึ้นมาจากเจน 2021 อีก 10,000 บาทเลยทีเดียวนี่แต่ว่ามันปรับขึ้นมาแค่นี้แต่ว่ามันได้อะไรใหม่ๆมาเยอะเลยนะอ่ะดูก่อนไฟหน้าตัวนี้นะครับไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับมีเลนส์โปรเจคเตอร์ให้ด้วยทำให้แสงเนี่ยมันไปเป็นเส้นตรงไม่รบกวนสายตาคนอื่นแล้วก็ส่องได้ไกลด้วยอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวไฟ daylight ของเขานะครับกระจังหน้านี่เราได้กระจังหน้าใหม่แล้วกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นของปี 2022 กระจังหน้า 2 ชั้นสี two-tone นะครับตัวหนังสือ ISUZU จะเป็นสีโครเมียมแล้วก็มีเขี้ยวที่สั้นลงนะทำให้เขาดูยิ้มแล้วมีเสน่ห์นะอันนี้ก็จะเป็นด้านบนสีเทาด้านล่างก็จะเป็นสีโครเมียมตัว เขาเรียกว่าเคฟล่านะครับก็จะมีการเคลือบมาให้ด้วยตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะโอ้โหไฟตัดหมอกพูดถึงหมอกเมื่อวานนี้ก็โอ้โหบรรยากาศสวยมากๆมีไฟตัดหมอกก็มีประโยชน์มากๆนะครับทำให้เรามองเห็นได้ดีขึ้นไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ LED นะอันนี้ก็ป้ายแดงของป้ายแดงเริ่มขาดอีกแล้วเด้อนะครับ ก็ มาจองกันแต่เนิ่นๆนะจ่ายเงินไว้ก่อนจะได้หาคิวหาป้ายแดงให้นะครับระบบความปลอดภัยของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้มาครบมากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันแล้วก็นะครับมันมาพร้อมกับตัวล้อแม็กสปอร์ตใหม่ด้วยนี่จะเป็นแม็กตัว Y นะครับอันนี้นี่พี่ต่ายให้ดูแตกต่างจากแม็กตัวเดิมนะครับโอ้อันนี้ก็ให้อารมณ์ที่สปอร์ตแล้วก็ลงตัวลูกค้าตอนแรกอยากเปลี่ยนนะพอมาเจอตัวนี้โอ้มันสวยกว่าในรูปนี่ เวลาหัวร้านถ่ายให้ดูนะมันอาจจะ มีความผิดเพี้ยนกันไปบ้างพอมาดูตัวจริงมันสวยนี่ว่าเบอร์ยางก็จะเป็น265 60 18เป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone นั่นเองโอ้โห เรียกได้ว่าให้ของดีมาจากโรงงานกันเลยทีเดียวกันสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นคอยสปริงนะครับแล้วอันนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวบันไดข้างที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานโอ้โหเรียกว่าหรูหราดูหรูหราดูแพงเลยนะ อันนี้ก็แพงนี่ไม่ใช่หมายถึงราคานะเขาเรียกว่าอะไรที่มันเฮ้ยจ่ายเงินนิดๆแต่ทำไมมันดูเหมือนจ่ายเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆมันดูแพงคำว่าดูแพงเดี๋ยวไปหาอธิบายให้ฟังง่ายๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าราคารถแพงอีก อันนี้ก็จะเป็นตัว โลโก้ของ Isuzu นะครับตัว Highlander เฮ้ยไม่น่าดูแพงไหมดูแพงรวนหมดเลยเนี่ย <laughs> นะครับตัวเกรด Z นะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ LED ด้านบนของเขาก็จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะไฟเลี้ยว LED มีมาให้ตัวนี้มันจะถูกปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะก็อย่าไปจิ้มเล่นละกันนะจะพับก็พับด้วยไฟฟ้าเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวใบปัดน้ำฝนนะครับขออนุญาตชี้แล้วกันมันจะเป็นแบบ built-in เนี่ยออกแบบไปเข้ากับเจ้าตัวกระจกบังลมหน้าตัวนี้โดยเฉพาะเลยตัวเสาอากาศก็มีมาให้นะครับ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูด้านท้ายนิดหนึ่งเนาะ ด้านท้ายโอ้อันนี้นะครับก็พลาดไม่ได้กับตัวสติกเกอร์มหามงคลมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ7 โมง 7:35 แล้วอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวจะไปซื้อพวงมาลัยจะไม่ทันกระบะท้ายนะครับมีการติดตั้งกระบะ liner เข้าไปอันนี้ลูกค้าก็พร้อมบรรทุกได้เลยใส่ของอะไรก็ใส่ได้ใส่เข้าไปนะครับตัวแม็กด้านหลังมันจะเป็นไซส์เดียวกับด้านหน้านั่นแหละแตกต่างตัวกันสะเทือนของเขาแค่นั้นเองตัวกันสะเทือนมันจะเป็นแหนบนะถ้าเป็นเจ้าตัวปิกอัพเนี่ย มันจะเป็นแหนบแต่ว่าแหนบมันจะใช้เป็นแค่3แผ่นเท่านั้นเองเพราะมันเป็น4ประตูต้องการความนิ่มนวลแต่ว่าถ้าต้องการบรรทุกมันก็จะมีเจ้าตัวแหนบบรรทุกที่อยู่2แผ่นล่างนะช่วยในการรับน้ำหนักนะครับตัวยางอะไหล่ก็จะเป็น ขนาด18นิ้วเป็นตัวล้อกระทะนะครับ แล้วก็ตัวเกรด Z จะมีการติดตั้งกันชนท้ายมาจากโรงงานนะอันนี้ก็จะเป็น3คันที่มีตอนนี้นะครับ Mu X ตัว S Auto นะครับแล้วก็ตัวเกรด Z เกียร์ธรรมดาโอเคขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ